สวัสดีครับผม Donovan ตัวทีแบ็คแฮมวิเชียล Vtuber ประธานบริษัทตกอับนั่นเองครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Manful The Burglar นั่นเองนะครับ หรือเกมจีบหนุ่มโจรนั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมของ Manful นั้นนะครับ ก็มีหลายตัวละครที่เราให้เลือกจีบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาจีบโจรกันนั่นเองนะครับผมอยากรู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับนั้นเราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าทุกคน let's go มาอันนี้ขั้นตอนแรกคืออะไรครับเนี่ย เราก็ต้องกด talk ก่อนไหมอ่ะพูดคุยกับพี่เขาหน่อยละกัน มี small มี start talk ด้วยนะครับ ว่าจะคุยกับเขาไงดี นั้นก็ต้องตอบว่า hey ละกันอ่าโอเค ตอบ hey นะครับ พี่เขาพูดว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูซิอืมเอาล่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะจับถูกจับได้แล้วสินะโอ้ยตายแล้ว พี่ถูกจับได้แล้วล่ะเออพี่ถูกจับได้แล้วเพราะว่าผมหล่อใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย ดูซิ เออเราลองมี touch ดูไหม touch อะไรอ่ะ touch ปองข้าวหลามเหรอ <laughs> หรือหลังคา touch อะไรเนี่ย อันนี้คือ อันนี้เหรอ ลองดูซิ touch อะไรอ่ะ อืม โอ้ คุณจะเชื่อไหมว่าฉันกำลังกวาดปล่องปล่องไฟอยู่นะอ่า ฉันจะไม่เชื่อว่านายกำลังกวาดปล่องไฟอยู่นะครับทุกคนครับ <laughs> อะไรคือจะกวาดปล่องไฟฮะ เกี่ยวอะไรกับกวาดปล่องไฟ ลองลอง talk เขาดิ เออไม่มีอะไรให้ talk อีกเนี่ย ดูซิ อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวดูซิ hey แล้วมีตอบอะไรอีก มี hey อย่างเดียวเหรอ มี hey แล้วก็ you ลองลองตอบดู hey อันนี้คืออะไรอ่ะ you must to be very fit <laughs> เดี๋ยวนะ อีอย่างเนี่ย เดี๋ยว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 เออคุณต้องมีร่างกายแข็งแรงมากจึงจะปีนกำแพงพวกนี้ได้นะ <laughs> แย่มากเลย อะไรวะเนี่ย เราจะมาจีบโจรใช่ไหมเนี่ย คุณฉลาดมากเลย โอ้ตายแล้วเขาบอกว่าเราฉลาดด้วยทุกคนครับ บอกแล้วไงผมต้องฉลาดอยู่แล้ว แล้วก็อ่าลองดูอ่า how come how come อยู่ไหม how come you doing อ่าเผื่อจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมาหรือเปล่า ดูซิทำไมคุณถึงทำแบบนี้น่ะ เออเดี๋ยวดูซิเออฉันชอบความตื่นเต้นของมันน่ะโอ้ตื่นเต้นโอ้ผมก็ชอบความตื่นเต้นเหมือนกันนะพี่ <laughs> พี่สนใจจะมาอยู่กับผมไหมครับ อ่า แล้วนี่อะไรต่อไหมดูซิ how about you doing เราเราถามแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วต่อไปก็ อะไรอะคุณซ่อนอะไรไว้ในกางเกง เดี๋ยวใช่เหรอ มันแปลแบบนี้ใช่ปะหรือผมแปลผิด คุณซ่อนอะไรไว้ในใต้กางเกงของคุณเหรอ ไหน ซ่อนอะไรไว้อะจ๊ะ ไหนขอดูหน่อยซิเออทำไมคุณไม่ลองดูด้วยตัวเองล่ะว้าย <laughs> แย่มากทำไมคุณไม่ลองด้วยตัวเอง โอ้ my god แล้วก็ลองลองลองไปจับตัวเขาดูไหมไหนไหนเผื่อจะมี โอ้โห จับเป้าเขา จับเป้ามันล่อแหลมมาเอาลองจับตูดเขาดูซิ จับตูด อีจับตูด อะไรครับเนี่ย คุณควรระวังมากกว่านี้หน่อยนะเอ้ย เอาเขินเขินนะสิเขินนะสิ อันนี้ต้องจีบหนูไปเรื่อยใช่ไหมทุกคนครับ แล้วก็ลองกดกดแชทดู อ่า อันนี้คืออะไร อยู่ใต้เสื้อของคุณไม่เอาดีกว่า อ่า โอ้โห มีอะไรอีกเนี่ย คือมันมี choice ให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน แล้วก็โอ้คุณเซ็กซี่จังเลยนะครับเนี่ย แค่แค่นี้คุณก็เซ็กซี่แล้ว เออขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ชมว่าฉันว่าเซ็กซี่อันน่ะเอ้ย ต่อไปก็ ลองถอดชุดออกไหม อ่า take ไม่ใช่ถอดชุดดิ ถอดชุดฉัน ถอดกางเกงในเนี่ย take your underwear นะครับ off ลอง take ดู อุ้ย ถอดออกมาแล้ว ไหนไหนไหนขอดูหน่อย ไหนต้องกดเอาไง กดออกปุ๊บ โอ้โห my god เฮ้ยไม่ทำให้จี๊ดจ๊าดจริงเลยเนี่ย ถ้าคุณยืนกลางแบบนั้นนะ ฉันก็จะถอยให้คุณดู อุ้ยอุ้ยเขินเขินเขินถอดยืนกลางนี่เหรอ คือเกมมันแบบจีบแบบนี้เหรอเนี่ย เออ แล้วก็ลองแบบแตะแตะดูไหมแตะแตะแตะจูแตะจูอ๋อ ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้ว แล้วไหนดูมี talk อะไรไหมดูซิ ไม่น่ามีอะไรแปลกๆเนาะ อ๋อ เฮ้ย นี่เราตอบไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย you คุณเซ็กซี่มากเลย อะไรอะมิวมิวอิทแมนคืออะไรวะเนี่ย <laughs> มิวอิทแมนมาจากไหนเนี่ย อ่ะลองดูสิ เฮ้ย อะไรอ้าโอ้โห พี่เขาเสร็จแล้วทุกคนครับ พี่เขาเสร็จแล้ว <laughs> แล้วไงต่อ โอ้ย ฉันมีความคิดดีๆอยากลองบ้างน่ะ โอ้ จบแล้วเหรอ ความคิดดีๆอยากลอง แล้วพี่เขาก็ถอดชุดออกมาหมดเลย แล้วก็แบบเอาไปเห็นแบบ อุ้ย ตีตูดได้ด้วย อีอี <laughs> ตีตูด ตีตูด ตีตีตูด แล้วไงต่อ ตีได้แค่นี้แหละ ตีตูด <laughs> อุ้ย ตูดแดงอะทุกคนดูดิ มันคิดได้อื่นอื่นอื่นอีกไหมอะคิดได้แค่ตูดเหรอ แปะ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  <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอ่ะลอง restart ใหม่ดู อ๋อ restart ใหม่ก็จะจะจะเริ่มจีบใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมไหนดูซิใหม่เราจะมาจีบอะไรกันต่อดี ลองแบบลองทักทายเขาด้วยว่า เฮ้ย สวัสดี อุ้ยโดนจับได้แล้วเหรอ ต่อไปว่า คุณปีนขึ้นมาคุณต้องมีร่างกายที่แข็งแรงแน่ๆเลย คุณก็รู้ดีนี่นะ เออ คุณก็รู้ดี ต่อไปลอง ทำไมคุณถึง เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ สักครู่นะ <laughs> ทำไมคุณถึงซ่อนอะไรไว้ในกางเกงนะอ่าซ่อนไว้ในกางเกง อ่า ซ่อนอะไรไว้ในกางเกงนะครับ ทุกคนครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าพี่เขาจะรู้สึกยังไงนะครับผม แล้วก็ลอง back ไปดูว่าพี่เขาเซ็กซี่จังเลยอ่ะ แค่นี้ก็เซ็กซี่แล้วเห็นกางเกงในก็เซ็กซี่แล้วพี่ เออขอบคุณมากเลยครับที่ผมเห็นผมว่าเซ็กซี่นะครับ แล้ว อ่า อะไรเนี่ย do you have a secret อะไรอ่ะ hide out คุณมีอะไรซ่อนเหรอ คุณมีที่ซ่อนลับอยู่หรือเปล่า ที่ซ่อนลับเหรอสวัสดีที่ซ่อนลับ เอ่อ ไม่ มันไม่ใช่ความลับสำหรับคนที่ฉันเชิญไปที่นั่นน่ะ ไม่ใช่ความลับเหรอ เอ่อลองแบบลองกลับไปไหม Take you off อ๋อถอดกางเกงในออก เออ เออจะดีเหรอเนี่ย แล้วก็ ลองแบบอ่า แล้วก็ลองแตะดูไหม แตะที่จุ๊จู้ของเขาอีกรอบหนึ่ง อ่า yes แล้วนี้โอ้ยมี milk a man อีกแล้ว อ่ะ milk a man ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นวิว โอ้โอ้ โอ้โหพี่เขาเสร็จแล้วทุกคนครับ โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้มันสนุกจริงๆเลยนะแล้วค่อยมา enjoy กันใหม่นะ อ๋อจบแล้วเหรอจบแค่นี้เหรอแล้วถ้าเราแบบลองคุยมั่วๆล่ะ Hey what are you doing bunker เนี่ยโอ้โหถอดหมดเลยนี่ไงถอดหมดเลยเนี่ยจับถอดหมดเลย จับถอดหมดเลยคุยแล้วจับถอดหมดเลยโอ้ very sexy มากครับแล้วก็ลองจับจูบไปหนึ่งทีอ่า yes แล้วก็ milk a man <laughs> จับพี่เขาถอดชุดหมดเลยนี่ไง เออแบบเนี้ยเหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้วิคามิฉันจะพาไปดูความรักของฉันโอ้ my god ความรักของฉันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหอะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยทีเดียว <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้เนี่ยมันแล้วมันเป็นแจ๊ะได้ไงอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ย ไหนดูซิ What are you here ทำไมคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ คุณมาที่นี่ได้ไง ทำอะไรอ่ะเพลิดเพลินกับทัศนียภาพจากบนดาดฟ้าน่ะ ว่าแต่คุณเป็นโจรเหรอ ใช่ฉันเป็นโจร แล้วก็หมวกสวยดีนี่ Night Cap โอเค ฉันจะให้สิ่งนี้แก่คุณแต่ฉันไม่เคยอยู่ที่นี่โอเคไหม อ๋ออยู่นี่เอง แล้วผมกดรัวมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่คิดว่ามันจะได้ผลด้วย <laughs> ฉันจะไม่บอกคุณแต่คุณแค่ถอดหน้ากากออกได้ไหม ได้เลยเดี๋ยวผมจะถอดหน้ากากออกโอ้ยพูดง่ายจังเลยนะเนี่ยคนนี้นี่ว่าแต่นายมีร่างกายแข็งแรงนายก็ต้องปีนได้แน่ๆเลยโอเค ว่าแต่ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ล่ะ เออดูซิทำไมถึงทำแบบนี้ ทั้งหมดฉันชอบมันตื่นเต้นไปหมดเลยล่ะ แล้วนายซ่อนใต้เสื้อหรือเปล่าอ๋อไม่มีจ้านี่นี่นี่ What take to peek <laughs> เขาบอกว่าอยากลองดูไหมล่ะนี่แล้วก็นายซ่อนไว้ในกางเกงหรือเปล่าอ๋อไม่มีนายก็ลองจับดูสิอ๋อแล้วนายเซ็กซี่จังเลยนะ นายมีมีเวลาว่างสักหน่อยไหมล่ะมีที่ซ่อนหรือเปล่าโอ้ฉันไม่มีหรอกนะถ้าฉันชวนไปน่าจะมีแน่นอนแล้วก็ถอดกางเกงในของเธอออกหน่อยสิเรียบร้อยครับถอดออกมา แล้วก็ลองจับนี่ดูโอ้จับคอโอ้จับซิกแพคแล้วก็จับจุ๊จู้แล้วก็มีอแมนอ่ะ เออเรียบร้อยครับผม อะไรกันครับเนี่ย เออ เสร็จแล้วครับพี่ชาย เอาล่ะมาที่นี่แล้วฉันซ่อนความลับไว้ที่นี่หมดแล้วโอ้แล้วความลับก็คือ ผมโดนเด้าตูดนะครับทุกคน <laughs> โอ้จึกกระจึกกระจึกจึกเหมือนจะคลิกอะไรไม่ได้นะทุกคน เนี่ยคลิกอะไรไม่ได้เลย ไม่มีปุ่มให้คลิกนะครับทุกคน แสดงว่าเราก็โดนเอากันจนจบนะครับทุกคนครับ <laughs> อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เกมมันเล่นประมาณนี้นะทุกคนครับ โอเค ก็เป็นไงบ้างผมสำหรับเกม Manful The Burglar นะครับ เกมจีบหนุ่มโจรนั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ อุ้ย เล่นแล้วคุ้มมากเลยอ่ะในคุ้มในการที่แบบว่าเรามาเล่นกับเกมนี้มากเลยเนาะ คือเป็นเกมสั้นๆที่น่ารักมากครับกับเกม Manful นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เย่แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe โดโนแวนด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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  <laughs> ไปแล้วพี่โจนพี่โจนแสนเซ็กซี่ไปแล้ว ผมลาก่อนลาก่อน